สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้ แล้วก็มียอดขายดีมากๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ iPhone 17 Pro Max นะครับคลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่โปรใหม่ในช่วงปลายเดือนสรุปมาให้ได้ดูกันนะครับบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 17 Pro Max แล้วรอให้ลดราคารอให้มีส่วนลดเยอะๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นของ iPhone 17 Pro Max ใหม่ล่าสุดในคลิปนี้กันนะครับว่าน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในเรื่องของสเปคนั้นคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ 17 Pro Max เป็น iPhone รุ่นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ กล้องดี จอใหญ่นะครับ แบตอึดที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะซื้อมาใช้งานทั่วไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ไว้เล่นเกมนะครับ ไว้ดูหนังฟังเพลง iPhone รุ่นนี้ตอบโจทย์ในทุกเรื่อง คุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายแน่นอนนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 46,000 นะครับ ส่วนการซื้อแบบติดโปรก็เริ่มต้นที่ประมาณ 39,000 ถึง 40,000 ซึ่งก็จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ แล้วถ้าท่านอยากจะรู้ว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด คลิปนี้ผมสรุปมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 17 Pro Max ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2025 นะครับ ก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ท่านชอบร้านไหนนะครับ ดูจบผมมีลิงก์นะครับมาให้ได้สั่งซื้อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้นะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับ จากราคาปกติ 48,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 46,900 บาท ซึ่งราคานี้ก็ยังจะมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้ว จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนลงไปที่ด้านล่าง ท่านก็สามารถเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย คูปองก็จะมีทั้งคูปองลด 1,000 บาท ลด 2,000 บาทนะครับ รวมไปถึงอาจจะมีเป็นคูปองลด 10-20% อีกด้วย ถ้าสมมุติเราเก็บคูปองได้ 2,000 ราคาก็จะเหลือเพียง 44,900 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาก็น่าสนใจมากๆ วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ จ่ายผ่าน mobile banking สแกนผ่าน QR Code ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน รวมไปถึงการผ่อนก็ผ่อนเพียงเดือนละ 1,345 บาทต่อเดือนนะครับผ่อนได้ 20 เดือน ซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับลองกดเข้าไปดูกันก่อน ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสีดำสีเงินแล้วก็สี Deep Blue นะครับหรือว่าสีน้ำเงินเข้ม ความจุมี 4 ความจุเริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์ไปจนถึง 2 เทราไบต์เลยนะครับสินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก iPhone 17 Pro Max ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรง ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max จากทางด้านแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ by SPVI ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ตอนนี้ Lazada มีการจัดโปรโมชั่น Electronic Sale นะครับเริ่มลดราคาวันนี้วันแรกนะครับ 18 พฤศจิกายนไปจนถึง 20 พฤศจิกายน ในเรื่องของราคาตรงนี้ขายอยู่ที่ 48,900 นะครับแต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดสามารถลดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคาร สแกนผ่าน QR Code นะครับหรือว่า Mobile Banking ก็ทำได้ทั้งหมด ในส่วนของสีมี 3 สี ความจุมี 4 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada ก็จะเป็น iPhone 17 Pro นะครับรุ่นนี้เหมือนกันทุกอย่างกับทางด้าน 17 Pro Max นะครับต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้นนะครับซึ่ง 17 Pro Max ขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้ว ส่วน 17 Pro ขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้วนะครับในเรื่องของราคาก็ต่างกันด้วย จากราคาปกติ 43,900 ลดราคาพิเศษนะครับเหลือ 41,900 บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้สูงสุด 20 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 2,095 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับจะจ่ายผ่าน Mobile Banking จ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้ทั้งหมด มีให้เลือก 3 สีความจุมี 3 ความจุก็คือ 256 512 แล้วก็1เทราไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับแล้วก็ 17 Pro จากทางด้านแอป Lazada ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับจากราคาปกติ 69,900 ก็ลดราคาเหลือ 56,900 บาทสำหรับความจุ 512 กิกะไบต์ส่วนถ้าเป็นรุ่นความจุ1เทราไบต์ก็ 64,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนได้ 48 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 1,521 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Shopee ได้ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน mobile banking นะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีความจุมี 4 ความจุ แต่ว่าตอนนี้จะเหลือเป็นความจุ 512 กิกะไบต์แล้วก็1เทราไบต์เท่านั้นนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 17 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 64,900 นะครับซึ่งจะมีเฉพาะความจุ1เทราไบต์เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,734 บาทต่อเดือนนะครับผ่อนได้ทั้งหมด 4 ปีหรือว่า 48 เดือน มีให้เลือก 3 สีความจุมี1เทราไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 17 Pro นะครับจากทางร้านแอป Shopee ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 43,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ถึง 48 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,173 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีความจุมี 3 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max แล้วก็ 17 Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบรายไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วงกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็จะมีราคาใหม่เขามีการปรับลดราคาให้แล้วนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับใหม่ล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ซึ่งผมก็ได้สรุปรายละเอียดมาให้แล้วทั้งหมดนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 17 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน รวมไปถึงลูกค้าของ dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 41,200 บาทนะครับถ้าเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปก็ราคาเท่ากันนะครับ 41,200 แต่ว่าจะไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเครื่องเปล่าราคาพิเศษขายอยู่ที่ 43,900 บาทเท่านั้น ส่วนลดมีให้นะครับ มีส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์ ใส่โค้ดตรงคูปองสีแดงนะครับ ลดเพิ่ม 1,000 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานาน มีส่วนลดให้สูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับ รวมถึงส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็มีให้ 1,500 ซึ่งส่วนลดเราสามารถไปสอบถามก่อนซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขา โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อ iPhone 17 Pro Max ได้ที่ราคา 41,200 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ โปร 1299 ราคา 42,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร 1199 ราคา 42,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่า True dtac 5G ทุกสาขาเลยนะครับส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย AIS iPhone 17 Pro Max ซื้อได้ที่ราคา 42,200 บาทนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีความจุมี 4 ความจุ โปรเน็ตรายเดือนก็จะมีทั้งการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็ลูกค้าของ AIS ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายนะครับเป็นของค่าย True Move H iPhone 17 Pro Max นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 41,900 ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับมีให้เลือกครบทุกสีเลย ความจุมี 4 ความจุมีให้เลือกครบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้อ 17 Pro Max นะครับอยากจะเลือกสีเลือกความจุได้แนะนำให้ไปที่ศูนย์ True Shop นะครับส่วนลดมีให้เป็นส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์นะครับลดเพิ่ม 1,000 บาท แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานาน รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับรวมๆแล้วส่วนลดจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ซึ่งส่วนลดเราก็สามารถไปสอบถามก่อนซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกดังนี้นะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ซื้อ iPhone 17 Pro Max ได้ที่ราคา 42,700 นะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 44,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 699 ราคา 45,300 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 42,700 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,070 บาท โปร 899 ราคา 44,200 โปร 699 ราคา 45,300 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 42,700 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 42,700 นะครับเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท โปร 899 ราคา 44,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท แล้วก็โปร 699 ราคา 45,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา 41,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 999 ราคา 43,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 48,900 นะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับโปรใหม่ราคาใหม่ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ